ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองพาคุณยายเที่ยวดูสักครั้ง
สวัสดีค่ะ จะพาไปเที่ยวสกายวอล์คเชียงคานนะคะ พอเราไปถึงข้างล่างเราจะมี อ่า เจ้าหน้าที่เราไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อ อ่า รับรองเท้านะคะ แล้วก็ซื้อตั๋ว ขึ้นรถสองแถวขึ้นมาข้างบนนะคะ พอมาข้างบนเราก็จะมากราบพระขอพรก่อนนะคะ ก่อนจะไปเดินสกายวอล์คนะคะ
บ่บูชาเลย
สกายวอล์คเชียงคานเนี่ยยาวนะคะ ไม่สั้นๆเลย ยาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็วิวสวยมากนะคะ เราก็จะกราบขอพรก่อนจะเข้าไปเดินนะคะ
มองไปข้างหน้าเอ้ย เอามือจับ จับอันนี้แล้วก็มองไปข้างหน้า เออ ถ้ามองข้างล่างมันสิ มันสิตาลาย ว้าว ใครอยู่เฮามาบ่ฮ้อนเนาะ นะยาย เออ นั่นล่ะ จับ จับไปย่างไปโลด จับไป เออ มันหนาอยู่ ย่างไปบ่ต้องเบิ่งข้างล่าง เบิ่งข้างหน้าพุ่น นั่นล่ะคุณยาย สุดยอด เออ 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 เห็นบ่ได้ยาย น่ะ เห็นบ่ นั่นน่ะ งวก เดี๋ยว เดี๋ยว ควนเนาะแม่เนาะ เป็นควนมันบ่แม่นหมอกเด้ ควนแม่น้ำโขงเนาะ
คุณยายมีความกลัวเราก็จะให้กำลังใจคุณยายนะคะ
เอออันตรายเด้
เราก็มีความกลัวเช่นกัน
เอองามเลยยาย
แต่ก็สามารถเดินผ่านแล้วก็มาชมวิวอย่าง ทุกคนมาได้นะคะ มาลองให้หัวใจเต้น เร็วๆดูนะคะเพราะความสูง
เจ้า เจ้าไปหันเลยไป เจ้าไป
ความสูงแล้วก็กระจกใสด้วย
ไป
กระจกใสด้วยเพราะว่าสร้างไม่นานเนาะสร้างไม่นานกระจกยังใสยังสวยอยู่เลย มองทะลุปุโป่งเลยค่ะ แต่วิวสวยมากคุ้มค่าจริงๆ ต้องมาลองดูสักครั้งนะคะ
ออกมา
วิวตรงนี้จะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะคะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวค่ะ
ได้แล้ว ถ่ายแล้ว
อ่า เราก็เดินชมวิววนมาเรื่อยๆนะคะ นึกดูความยาวนะคะ ยาวมาพอสมควรนะคะ อ่า พอเราเดินก็ทำให้เราหัวใจเต้นตุบๆ มีความเสียวเหมือนกันนะคะ ลองแวะมาเที่ยวชมได้นะคะ สกายวอล์คเชียงคาน ขอบคุณค่ะ